สวัสดีสวีดัตวันนี้เราจะมารวม เก้า เสือหมอบดิสเบรกชุดขับชิมาโน่ราคาไม่เกิน สามหมื่น บาทครับผม ผมขออนุญาตรวมไซโคคอร์สไปด้วยนะ เพราะว่าเสือหมอบดิสเบรกมันน้อยขึ้นเหลือเกิน เอามาชมคันแรกกันเลยครับผม คันนี้จาก trinx climbee สองจุดหนึ่ง ชุดขับเขาใช้ Shimano Caris สิบหก speed เฟรมเป็นอลูมิเนียม น้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลกรัม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ อ่ะ คันต่อไปครับผม จาก Infinite ครับผม Gravel Race al ตัวนี้ใช้โซล่าครับผม สิบแปด speed เฟรมเป็นเฟรมอลูครับผม น้ำหนักตัวอยู่ที่ สิบกิโลสามร้อยกรัม ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ อ่ะ คันต่อไปครับผม Java ครับผม siluro สาม ตัวนี้ใช้ชุดเกียร์ Tiagra ครับผม ยี่สิบ speed ครับผม เฟรมเป็นอลูมิเนียม น้ำหนักตัวอยู่ที่ สิบกิโลจุดเจ็ด ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม คันต่อไปคือ Merida Cyclocross สามร้อย ครับผม ชุดขับเป็น Tiagra ยี่สิบ speed เฟรมเป็นอลูมิเนียม น้ำหนักตัวอยู่ที่ สิบกิโลห้าร้อยเก้าสิบกรัม ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทครับผม คันต่อไปครับผมจาก Fuji Feather cx Cyclocross ครับผม ชุดขับใช้โซล่า สิบแปด speed ครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ สิบเอ็ดกิโลสองร้อยกรัม ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับผม อ่ะ คันต่อไปเป็นเสือหมอบครับผม Trek Domane เอ แอล สอง ดิส ชุดขับเป็น Shimano Caris สิบหก speed เฟรมเป็นอลูมิเนียม ตะเกียบคาร์บอน น้ำหนักอยู่ที่ เก้า กิโล ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทครับผม คันต่อไปครับผม จาก Giant Liv Evil ar สาม ตัวนี้ใช้ชุดขับ Shimano Solar สิบแปด speed ครับผม น้ำหนักตัวอยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลกรัม ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน อันต่อไปจาก trinx Rapid สองจุดหนึ่ง ชุดขับเป็น Shimano หนึ่งศูนย์ห้า ยี่สิบสอง speed เฟรมเป็นคาร์บอน น้ำหนักอยู่ที่ เก้าโลเจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท คันต่อไปเป็น Java Vesuvio Disc ชุดขับเป็น Shimano หนึ่งศูนย์ห้า อาร์ เจ็ดพัน ยี่สิบสอง speed เฟรมเป็นคาร์บอน น้ำหนักตัวอยู่ที่ เก้าโลสี่สิบแปด ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม อ่ะ ก็ขอจบการรวมเสือหมอบดิสเบรกแต่เพียงเท่านี้ผิดถูกประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ